เป่าจื้อ เป่าจื้อมาแบบ เสียดายเลยไม่น่าเอามาทิ้ง ว่างเลยเสียดาย ถ้าเอาไปให้คนที่เขาไม่มีนะแต่จริงๆเอามาถ่ายรูปอย่างเงี้ย
ได้ อ๋อโอเคโอเคโอเคกูเข้าใจ
เออไม่เอาไม่ก็ต้องทิ้งมันเลอะหมดแล้วเสียดาย
ไอ้ลาวาไข่เค็มนี่ คิดดีไม่ได้
เลอะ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  พี่พศเนี่ยผมเลอะ
แข็งชิบหายดูตรง
เลอะเลอะ มันน่าสนใจอยู่แต่มันเลอะ
ลูกมันเล็กอะหมูสับลูกมันเล็กอะไอ้เหี้ยกูแดก10 ลูกกูอิ่มมาวะ
ลูกใหญ่ลูกละเท่าลูกเท่ามือมึงลูกเท่าฝ่ามือ
ไอ้ ลูกใหญ่เลยลูกใหญ่เลยผมเอามาถือแล้วผมบอกเลย3 ลูกคือจะเข้ากำมือหนึ่งผมว่า
เออ
ลูกใหญ่ใหญ่
เนี่ยอะไรอ่ะใครขายอ่ะ
ไอ้ แอนเบน
ซาลาเปา อร่อยไหม
ไส้น้อยคอยนาน
เอางี้ tBZ เขาเป็นคนขายเขาพูดไม่ได้หรอกผม
ใช่
อืม
มาแล้วผมกินมาแล้ว
พี่เป็นหม่อมถนัดแดกพี่พูดไม่ได้หรอกของ
ทำไมอ่ะทำไมคนขายถึงพูดไม่ได้อ่ะ
ก็มันจะอวยตัวเองไงอวยตัวเอง
พูดไม่ได้ มันเคลมของกันเกินไป
เดี๋ยวผมกินมาแล้วผมเห็นแล้วผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
แต่ว่ารสชาติมันเปลี่ยนแล้วเฟิร์สมันถูกปรับปรุงมาเป็น V2
อ๋อถูกปรับปรุงไอ้สัส
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวบอกเลยว่ารสชาติเป็นยังไง
คือ V1
รสชาติรสชาติดีเหรอ
คือหมูสับมีชีสด้วยนะเดี๋ยวทุกคนไม่รู้มีชีสด้วยชีสนิดนึงชีสแบบ
คือ
ฮะ
นิดนึง
ใช่
หมูสับมีชีสด้วยเหรอ
มีชี้นิดนึง
ไส้ใหม่ ไส้ชีสซาลาเปาหมูสับไส้ชีส
คือ V1 เนี่ยลืมใส่ ผงชูรสใช่ไหมวะ
หยีสามสับบอกว่า
บอแหลกบอแหลก บอแหลก
ลืมเราลืมใส่ผงชูรส
บอแหลกบอแหลกผมจะรู้เขาไม่ได้เขาเรียกบอแหลก
สำหรับกูบอกกูเคลมไปแล้วกูแจ้งเคลมไปแล้วเว้ย
อายิโนโมโตะ
เอา
เป็นสปอนเซอร์
เปาจืด
ลืมใส่บอแหลก
บอก
บอกอะไรว่าใส่ที่หมูไอ้สัตว์
ยี ยีกูขอโทษ
หน้าตาดูน่ากินดีแต่ฟังจากรีวิวแล้วยังไงดีเนี่ย
ยี กูขอโทษ
เอาไปชิมได้ ถ้าอร่อยก็ไม่คิดตังค์
โห พี่พี่จะมาส่งยันนี่เลยเหรอ
ใช่เราส่งร่างกายเราก็ส่งเราส่งเก็บ
เฮลเฮล เฮล เฮล
กว่ามันจะมาถึงหนูว่าซาลาเปาพี่คงไส้หายหมดแล้วล่ะ
ช่วยอะไรดาวกันหมดแล้ว
<laughs>
สไลด์มาอย่างดีเอ้ย ก็จะเก็บกอก่อน
อุ้ยโมเซมิกกูเกือบเอามันได้แล้วเนี่ย200 damage ไอ้บ้าเอ้ย
ฮะ68 damage เล่นบิลาดเลยเอ้ยมาเล่น
ตอนนี้เรา
กูเล่นลาย
หันมาดู damage กันแล้วเหรอเนี่ย
เน้นเข้าร่วมเน้นเข้าร่วม
เว้ย
เน้นสร้างผลงานนะไม่ได้เป็นตำนาน
เด็ด
เน้นตัดกำลัง
เบนซ์ไอ้เหี้ยมึงถ่ายรูปมึงทำไมมึงฟันจริงฟันปลอมฟันปลอมไอ้สัตว์
ปลอมเลยสัตว์
ไอ้สัตว์มึงหลอกลวง
คิดไม่ได้คิดไม่ได้เลย smoke smoke .jpeg
สมมติแบบจริงจังอ่ะเฮียไม่รู้หรอ
เหี้ยฟันปลอมไอ้เบนซ์มึงหลอกลวงผู้บริโภค
ไม่ได้หลอกลวง
smoke .jpeg
ภาพเพื่อการโฆษณาไอ้เหี้ย
เออครับเป็นการโฆษณามึงจะให้กูถ่ายแบบไหนถ่ายแบบจริงก็มันก็คือเหี่ยวอะแห้งเหี่ยว
เหี่ยว หมดแล้วถ้าเมียพี่อยู่น่ะโดนตบแน่หนูบอกเลย
อยู่ข้างล่างแหละ
อยู่
พูดจาไม่สร้างสรรค์
คุณจะไม่สร้างสรรค์
ไอพวกเด็กเวรเอ้ย
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ชิมเนี่ย
เจ้าป่ะกูส่งไป
แต่ว่ารูปอันที่เป็นรสหมูสับอะมันทับกับตัวหนังสือไงพี่
ใช่พี่ตั้งใจ
หนูว่ามันดูขัดตาแปลกๆมันไม่เหมือนรูปอื่นรูปอื่นมันสวยๆดี
เนี่ย คืออย่างนี้นะถ้าเกิดว่าหมูสับมันบังทั้งหมด มันก็ดีแต่ละกูมันตกมาทำไม
ให้รู้ว่าเป็นหมู
หมูร้อนจัดเลยนะ
กลัวคนเห็นเป็นหมาเหี้ย
ไป
ตัวละครหมาสับ
หมู อ้า
เฮ้ยกำลังจะใส่แล้วอ๋อ
ว
อู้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 
<laughs>
เอามานี่เอามานี่ทำไม
ดูก่อน
เดี๋ยว ผมกลับมาที่เดิมผมกลับมาลอยฟ้า
ที่รัก ผมเก็บซาลาเปาเหรอ
ผมกลับมาลอยฟ้า
ได้ค่ะโอเคได้ค่ะ
เห็นไหม
ถ้าอยากทำอะไรเขาก็จะทำนะ
เอ๊ะทำไมกูมาอยู่ที่นี่
ได้ค่ะ
ทำไมผมมาที่นี่
โอ้ไอ้เหี้ยตายเลยสัส
ทำไมผมมาที่นี่วะ
มันว้าไปที่เดิมมัน
ใช่ไงมาช่วยเลยสิ
เฮ้ย เดี๋ยวว้าไปช่วยเบิร์นก่อน
เดี๋ยวมันยังไม่เห็นผมมันยังไม่เห็นผม มันไม่รู้ว่าผมมา มันไม่รู้ว่าผมมา
เราไปกัน
ฟาร์มของกันอยู่
ไปช่วยเพื่อนก่อน เออไม่ทัน โอ้ยทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ไอ้สัตว์
น้องทันน้องทัน
แล้วเราจะไปลงตรงไหนอะ
เดี๋ยวกูลงเองกูลงเอง
ทันป่ะ
เก็บกล่องฉันด้วย เป็นที่ที่ไม่มีใครสนใจอะแบบว่าไม่น่าจะมีใครมาเกิดอะไรเงี้ย
เยอะเบอร์เลย
มาแย่งของม่วงกันด้วยนะ <laughs> มาโดของกัน ชุบดีๆไม่ได้ต้องมาโดของกัน คือผมโดนมันต่อยแก้ตายแล้วผมก็ถอยเข้าวาร์ป <laughs> แล้วมันก็โดดตามมา เราเปิดเรา เดี๋ยวไม่ตาย
กูรีบบอกก่อนแล้วกูจะไปแล้ว
เราต้องมีไม่งั้นสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ไอ้นี่มีกระสุนเลย
ไปหลังไปไปรถไปข้างหลังไป ตรงสวอมอ่ะ มาแล้วมีคนมาแล้ว
โอ้
สวอมไปตรงสวอม อย่างน้อยก็ไม่น่าจะมีคนอ่ะ
เราต้องมา reset ใหม่กันเลยนะ
นี่แหละวิถีแชมป์เราเล่นนอกหมอกไงเราเล่นนอกหมอกเล่นนอกหมอกเราเล่นแบบหมอก
ดี
เป็นทางเดียวที่เราจะเข้าใกล้อันดับ2อันดับ5
แค่
เฮ้ยเฮ้ยโคนว่ะไอ้เหี้ยโคนว่ะ
เฮ้ย
ถ้าไม่มีแต่ละอูก็จะเป็นแบบ
ไอ้เหี้ยเอาแล้ว
ถอยก่อน
นี่
รออะไร
ไปอันต่อไป
แม่ไหน
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
เรามึงมียาเกาะปะเนี่ย
ไม่มีเลย ไปให้ดูแดง
ใจเย็นใจเย็น
ให้ดูแดงให้ดูแดงเลย
จะทำเพื่ออะไร
ไหนไม่เนี่ย เออมา
ตัวมันตามมัน
ไม่ให้ดูแดงดีกว่า
เราจืด แบนเปาจืดคุ้นๆเหมือนกูเคยได้ยิน
ไม่ก๊อปเข้ามาไอ้เหี้ย
นี่ถ้าไอ้อ้วนอยู่ต้องบอกว่าเป็นเปาอินใช่ไหม
เนี่ยสระอูสระอา
บูลลี่
เฮ้ย
ทำไมหมูรสชาติเหมือนไก่จังเลยอะไร
มูลี่สลับ
กระเป๋าไส้หมูสับ
แต่เห็นแล้วก็อยากกินว่ะ
ไอ้เหี้ยแต่กูน่ากินว่ะแต่กูอยากกินมากเลยกูเห็นแล้วกูอยากจะวิ่งไปเซเว่นเลย
แต่จะสั่งมาแล้วมันต้องฟูๆแบบนี้น่ะเหี่ยวเหี่ยวไม่เอาน่ะ
ตายสองโอ้โอ้โอ้ Help me help me help me
ไส้หมูรูปร่างกายหมูรสชาติไก่
มันต้องมีเพลงด้วยเพลงกูแต่งเพลงให้ซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปา
มีวัสคอต
ตอบไม่ได้แล้วตาย
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลยพร้อมที่จะเก็บของแล้ว
ที่หมา
คนมาเหรอ
ใช่ไอ้ดอกยีหมาไอ้ดอกยีหมา
มีกระสุนเลย รถโดนแล้วเหรอ
ยัง
เอามันกันโบออกมาไม่ได้
อันนี้ชิว
โอ้ยอยู่ที่ตัว
อันนี้ชิว
ก็มันอยู่ตรง airdrop ไม่ใช่เหรอวะ
มีคนมามีคนมา
ไหน
มีคนมา
อันนี้อะไรอะโม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้อะไรอะโม
เฮ้ยอยู่ในห้องนี้
ถอยเลยครับถอยเลย
ขวางประตูให้
อันนี้อะไรอะโม
ライトアーモがいる。
L M B M B B. Can I have a big shoe?
レプリケーター
You jump to him.
リロード中だ。おい、グレネードだ。
I don't have a big shield, bro.
撃たれてる。見つかった。脱出する。止めた。他の部隊が顔を出してきたよ。
あそこに誰かいる。
移動する。
Back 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 back.
シールドをリチャージしてる。
最後の一人を仕留めたわ。
ถอยแล้วถอยเลยถอยเลย
残り1分だアミーゴ。
ได้เพื่อนได้
リングはすぐそこだ。あともう少し。
待って、ヘビーアモをシールドをリチャージする。
シールドをチャージ中。
ヘビーアモを探してる。
リングはすぐそこ。
拡張ライトマガジンがいる。
ไม่มีแม็กอะไม่มีแม็กไลท์อะเพื่อนจ๋า
誰かいるぞ。資金を売りに来たわけじゃなさそうだ。これじゃ足りねえ。
第三部隊、こっちを追い込もうとしてる。スモークを使う。
一瞬
待ってくれ。回復中だ。
มันอยู่ข้างบนครับ
シールドをリチャージ中。
ไม่มีชิลแล้วอ่ะเพื่อน ไม่มีชิลให้มัน
シールドがいる。敵を発見。残り10秒。リングはすぐそこよ。
リロード中だ。
อะไรนะเนี่ย
リングが閉じるぞ。
軌道をあっちに変えてみよう。
シールドをチャージ中。敵がいたぞ。
こっちはどうだい？敵が目と鼻の先だ。敵に撃たれてるよ。
โดนกูโดนชนมันโดน
敵をダウンさせた。
ระวัง snipe
あっちにバカがいる。
เดี๋ยวขึ้นให้แป๊บนึงเพื่อน
チャージ中。
ฟาร์มชิวมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมขึ้นให้
回復する。
ผมไม่มีเลยครับ
シールドがいる。バカが
หลังเหรอหลังเข้าเหรอ
見つかった。脱出する。浮かぼうじゃないか。
これじゃ足りねえ。まだまだあげるぞ。
スモーク注意。やった。楽勝ね。一瞬で倒してやる。敵を確認。近くにいる。
悪い。
息の根を止めてやった。
ヒートシールドを置くよ。お見事。キルリーダーよ。やったわ。
今のが最後の一人よ。
ヒートシールドを展開。スモークを使う。
クレーバーを発見。
残す部隊はあと一つ。激しくなるわよ。ここに移動しましょう。シールドをリチャージしてる。
ทำ damage เท่าไหร่กันเพื่อน
残り1分だアミーゴ。
ผม
リングはすぐそこだ。あともう少し。
ๆโหดเกิน
回復が欲しい。
นายทำได้เยอะกว่าผมอีกมั้งเนี่ย
เฮ้ยไม่จริง
リングはすぐそこ。残り45秒。
レース開始。
敵を確認。
บ้านครับ
近くにいる。フラグを投げた。
行くぞ。アークスターを投げる。アークスター
ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วลงไปแล้ว
爆発するぞ。
空時間ともに撃たれてるよ。
こっちに悪い奴らがいる。
スモーク注意。リロード中。見つかった。脱出する。
リロード。早く行くぜ。
スモーク注意。
เดี๋ยวต้นสุดท้ายมันเจ็บมากจ้า
私に任せて。
もう起き上がることはないな。
ต้นสุดท้ายตายไปแล้วจ้า
報告。勝者が決まりました。
จีจีครับ
จีจีครับ
エーペックスのチャンピオンとなりました。